เจรจานิวเคลียร์สหรัฐอิหร่านคืบหน้า แต่ยังคงมีรายละเอียดอีกมากที่ต้องหารือต่อ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า อับบาส อารักชี รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านบอกว่าการเจรจานิวเคลียร์กับสหรัฐที่นครเจนีวา เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั้น มีการนำเสนอความคิดที่แตกต่างกัน และจะนำไปสู่การหารือกันอย่างจริงจัง เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายสามารถเห็นชอบหลักการนำบางประการได้ ด้านแหล่งข่าวบอกว่าการเจรจามีความคืบหน้า แต่ยังมีรายละเอียดมากมายที่ต้องหารือร่วมกัน เจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งกล่าวว่า อิหร่านจะทำข้อเสนอลงรายละเอียดในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า เพื่อปิดช่องว่างในการเจรจานิวเคลียร์ ความคิดเห็นของอารักชี ช่วยบรรเทาความกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งในตะวันออกกลางได้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่สหรัฐส่งกองเรือรบไปกดดันอิหร่านให้ยอมอ่อนข้อ โดยเห็นได้จากราคาน้ำมันซื้อขายล่วงหน้าลดลง ขณะที่สัญญาซื้อขายน้ำมันดิบเบรนท์ซึ่งเป็นราคาน้ำมันมาตรฐานร่วงลงมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การประชุมเมื่อวันอังคารนี้เป็นการหารือกันทางอ้อม ระหว่างสตีฟ วิตคอฟ ทูตพิเศษสหรัฐ และจาเรด คุชเนอร์ บุตรเขยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับอารักชี โดยมีคณะผู้แทนจากโอมานเป็นคนกลาง ด้านบัตรอันบูไซดี รัฐมนตรีต่างประเทศโอมาน โพสต์ในโซเชียลมีเดียว่ามีงานให้ต้องทำอีกมาก แต่อิหร่านและสหรัฐต่างกลับไปด้วยความชัดเจนว่าจะทำอะไรต่อไป ดูเหมือนว่าการเจรจาครั้งนี้ไม่ได้มีผลเป็นลบ แต่ก็ไม่มีผลเป็นบวกมากนัก และตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าสหรัฐกับอิหร่านหารือเรื่องอะไรกันบ้าง แต่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าอิหร่านอาจเสนอข้อแลกเปลี่ยนบางอย่าง เพื่อให้สหรัฐผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตร ฮามิด กันบารี รองผู้อำนวยการฝ่ายการทูตเศรษฐกิจของกระทรวงการต่างประเทศอิหร่าน เผยเมื่อวันอาทิตย์ว่าเพื่อความยั่งยืนของข้อตกลง จำเป็นอย่างยิ่งที่สหรัฐจะต้องได้รับผลประโยชน์ในด้านที่มีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่สูงและรวดเร็ว โดยกล่าวถึงผลประโยชน์ร่วมกันในด้านน้ำมันและก๊าซ การลงทุนเหมืองแร่ รวมถึงการซื้อเครื่องบินและแม้มีรายงานว่าอิหร่านจะยอมลดการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม แต่เตหะรานยืนยันจะไม่ยอมลดการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมเป็นศูนย์ ก่อนการเจรจาครั้งนี้ สหรัฐได้เสริมกองทัพในตะวันออกกลางเพิ่มเติม ขณะที่อิหร่านก็ซ้อมรบในช่องแคบฮอร์มุซ ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญระดับโลก ก่อให้เกิดความกังวลว่าการเจรจาครั้งนี้อาจตึงเครียดมากขึ้น ทว่าเมื่อเสร็จสิ้นการเจรจาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา หลายฝ่ายกลับดูโล่งใจกันมากขึ้นการเจรจาครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไร เรายังคงต้องติดตามกันต่อไป แล้วทุกคนคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไง คอมเมนต์กันมาได้นะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกรุงเทพธุรกิจ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ